ความสุขแบบบ้านๆนะครับ ที่เพื่อนๆเรียวได้เอามาถ่ายทอดนะครับ ผมเห็นแล้วก็ย้อนกลับไปคิดว่าความสุขแบบเนี้ยมันหายหน้าหายตาไปจากสังคมนานมากนะครับ จนกระทั่งเราได้เห็นภาพท้องทุ่งนาต่างๆที่เพื่อนๆส่งมานะครับ ก็เลยย้อนนึกไปว่า มนุษย์สมัยก่อนเนี่ยมันมีความสุขซะจริงๆนะครับ เพราะความสุขหาได้จากการที่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกปู่ย่าหรือตายายนะครับ ที่เราได้อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนนะครับ มีอะไรก็ปรึกษาแบ่งปันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ จนกระทั่งอดัมสมิธนะครับ ท่านบัญญัติเรื่องราวของทุนนิยมเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาสอนคนในประเทศไทยว่าถ้าคุณอยากร่ำรวยเนี่ย คุณจะต้องทำตามแบบทุนนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของอดัมสมิธเกิดขึ้นมา สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ และส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วถามว่าทุนนิยมเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองนึกเอาแล้วกันนะครับว่าถ้ามันไม่มีทุนนิยมเกิดขึ้น มันก็จะไม่มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น เมื่อไม่ไม่เกิดการแข่งขัน เราก็จะพออยู่พอกินแล้วก็พอเพียงอยู่อย่างนั้นนะครับ ด้านเดียวนะครับ ตู้เย็นเราก็จะไม่มี โทรทัศน์เราก็จะไม่มี รถยนต์เราก็จะไม่มี บ้านปูนเราก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทุนนิยมมันดีไหมดีครับ มันมีข้อดีอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย แต่ข้อเสียของมันคืออะไรล่ะ ข้อเสียของทุนนิยมก็คือคนรวยรวยกระจุกนะครับ รวยแต่คนที่แข่งขันได้ เมื่อคุณมีเงินทุนที่สูงขึ้น คุณก็สามารถแข่งขันชนะคนที่ทุนน้อยกว่า อ่า เพราะฉะนั้นคนที่มีทุนแล้วก็เลยต่อยอดทุนต่อต่อไป แต่คนที่ไม่มีทุนก็พลิกชีวิตกลับมามีทุนไม่ได้สักที เพราะถูกผูกขาดด้วยระบบทุน อันนี้คือข้อเสียของทุนนิยม ส่วนไอการที่จะแก้ไขตัวเราเองได้นะครับ เราก็ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ มันจะแก้ไขยังไงอะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ให้เราดูว่าโลกยุคนี้มันมีเครื่องมือใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเรื่องราวเนี่ยครับ เราลองมานึกกันก่อนว่าชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะต้องเป็นยังไงนะครับ ถ้าผมจะให้นิยามว่าการที่หนึ่งชีวิตจะมีชีวิตที่ดีเนี่ย เราต้องวัดกันที่เงินก่อนนะครับ แต่ความสุขนะครับ เราจะไม่ได้วัดกันที่เงิน ความสุขมันวัดกันที่เวลานะครับ ถ้าเรามีเวลาอยู่กับครอบครัวนั่นคือความสุข แต่การที่เราจะวัดกันด้วยเงินเนี่ย มันวัดที่คุณภาพชีวิตครับ อย่างเช่น คุณไม่มีคุณภาพชีวิตเพียงพอที่จะซื้อรถยนต์น่ะ คุณก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตากฝนไปนะครับ ใช่ไหม ต้องปั่นจักรยานไปนะครับ ไม่มีเงินพอที่จะซื้อรถยนต์ก็ต้องทนเปียกไปนะครับ อันนี้คือคุณภาพชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เราก็ต้องมีเงินมากพอนะ เงินมากพอสักเท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเป็นนิยามของผมนะครับ คนไทยเนี่ยควรจะมีได้คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ คนละแสนนะครับ มีค่าใช้จ่ายสัก ห้าหมื่น ผ่อนบ้านผ่อนรถไปนะครับ ใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น เราก็จะมีเงินเหลือ ห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนี่ย ที่ดีไปเลยนะครับ ก็เราก็ต้องมีรายได้ที่มากกว่า หนึ่งแสน อ่า ส่วนคนอื่นเขาจะไม่ได้เป็นหมื่นล้านแสนล้านมันก็เรื่องของเขานะครับ แต่เราเอาที่ตัวเราดีกว่านะครับ ว่าถ้าเรามีได้เดือนละแสนได้เนี่ย คุณภาพชีวิตเราก็จะสูงขึ้นนะครับ หักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะเหลือในการที่จะพาครอบครัวไปเที่ยว หรือ อ่า ช้อปปิ้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็นนะครับ ที่จำเป็นนะครับ เน้นนะครับ เราไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ แต่ว่ามีเหลือดีกว่าไม่พอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันหาทางออกครับว่าเราจะใช้เครื่องมือยุคใหม่นี้ได้ยังไง ให้เรามีรายได้มากกว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาท เป็นโจทย์ที่น่าคิดไหมครับทุกคน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เม้นต์กันมาได้เลยครับ